สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ ในคลิปวิดีโอเป็น Amazfit T-Rex 2 นะครับ ของคุณชาติชายส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ ก็คือมันชาร์จไม่เข้านะครับ ชาร์จไม่เข้า แล้วก็เวลาที่เสียบชาร์จนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันขึ้นชาร์จนะ แต่เปอร์เซ็นต์แบตมันจะไม่ขึ้นนะครับ อันนี้คืออาการที่คุณชาติชายบอกมานะครับแล้วก็ลองทดสอบแล้ว เวลาเสียบเนี่ย มันขึ้นชาร์จนะครับ ขึ้นชาร์จแบบนี้ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์แบตเนี่ย เปอร์เซ็นต์แบตมันไม่ขึ้นนะครับ แล้วมันก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ แบตไม่ขึ้นเลย จนแบตมันหมดนะครับ อันนี้ก็ได้ทำการทดสอบหลังจากที่ซ่อมไปนะครับ ก็ซ่อมข้างในให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงจุดที่มันช็อตก็ซ่อมให้มันชาร์จเข้าแล้วนะครับ แล้วก็พอเสียบสายชาร์จปุ๊บ เข้าเลย ผมลองทดสอบประมาณ 3 รอบนะครับ ก็คือใช้ให้มันแบตเตอรี่ชาร์จเต็มร้อยก่อนนะครับ หลังจากซ่อมเสร็จนะ ชาร์จเต็มร้อยก่อนรอบหนึ่ง แล้วก็ลองใช้ให้แบตเตอรี่มันลดนะครับ 10 20 30% แล้วก็ชาร์จใหม่นะครับ จนมันเต็มร้อยทำแบบนี้ประมาณ 2-3 รอบนะครับ ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ น่าจะชาร์จเข้าแล้ว เพราะว่าตอนที่คุณชาติชายเขาส่งมาเนี่ย มันชาร์จแล้วเปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์มันไม่ยอมขึ้น ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้เช็คเครื่องก่อนส่งกลับนะครับ อันนี้ปุ่ม down กดได้นะครับ ปุ่ม up ครับ กดได้ แล้วก็ปุ่ม back กับ select นะครับ กดได้นะครับ สภาพตัวเครื่องนะครับ ก็สวยงาม ประมาณนี้นะครับ หน้าจอนะครับ หน้าจอ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ทดสอบก่อนส่งกลับอันนี้เดี๋ยวลองซ้ายขวาขวาซ้ายนะครับ ก็กดได้นะครับ หน้าจอแสงสว่างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ส่งกลับให้ลูกค้านะครับ ใครสนใจก็ให้ทักมาที่ Facebook นะครับ ลงช่องทางติดต่อไปแล้ว ขอบคุณมากครับ